ตัวเอา อย่ากวนดิห่วย หยัง เขาจะฆ่าคนด้วยระเบิดก็ไม่ได้ฆ่า
ปะปะไปเล่นแรงปะไปเล่นแรงปะ
ไม่เล่นแรงอะไรของตัวเขา
<laughs>
บอกว่าโหมดทั่วไป
มันโหมดบอทไม่โหมดตัวไป
มันบอกว่าโหมดทั่วไป ห่วย
<laughs> เล่นแรงปะไปเล่นแรงปะ
ออกไปเลย
<laughs> เออชวนเขามาเล่นทำไมอ่ะ
ก็เอามาดึงบอทแน่
<laughs>
แล้วเขาจะทำภารกิจเนาะ
อ่ะเขายิงไม่ได้เหรอ
บอ
ยิงก็ได้ ไม่ยิงคนยิงบอทเนาะ
ไปเลย
โอเคไปก็ไป ไม่อยู่ก็ได้ ไล่เขาขนาดนี้
ค่ะสำหรับคนที่คลิปไม่แจ้งเตือนนะคะ รบกวนให้ยกเลิกติดตามก่อนนะคะ แล้วก็กดติดตามใหม่นะคะ จากนั้นกดไปที่กระดิ่งแจ้งเตือนอีกครั้งค่ะ เท่านี้คลิปก็จะแจ้งเตือนเป็นปกติค่ะ
เก็บมันดัง จะหมอบฆ่ามัน ภารกิจเขาก็คือหมอบฆ่ามันนะ
อืมเขาก็มีภารกิจอยู่กัน
ภารกิจเขาก็คือหมอบฆ่ามัน
ภารกิจของเขาคือรัดไม่ให้เองหมอบฆ่ามัน น่าจะตาย
เขาภารกิจภารกิจเลื่อนขั้นเขา
อันนี้ก็ภารกิจเลือดความเลือดตำแหน่งเขาได้นี่นะ
เป็นตำแหน่งเนี่ย
เพราะมันใจกล้าเนาะ ตำแหน่ง
พ่อบ้านใจกล้า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยบักหำมาไง นี่ นี่ไหน
เออเจอมันแล้วเขา เขาเจอมันแล้ว เย้ เขาหมอบฆ่ามันได้แล้ว
เฮ้ย ได้ก็ได้ ไหนอะอีกตัวหนึ่งอะ อยู่ไหน
ไม่มีครับ
ไม่มีอะ นู่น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 
อย่าทำเขาต้องฆ่ามัน
หมอบฆ่ามันหมอบฆ่ามัน
ต้องฆ่ามันด้วยระเบิด ต้องไปหาระเบิดก่อนหาระเบิดไม่เจอ หาระเบิดหาระเบิดแป๊บหนึ่ง <laughs> เจ้าการะเบิดแป๊บหนึ่งครับ ตัว
อะไรเขายังไม่ทำอะไรเลยเขานอนอยู่เนี่ยเขาหลออยู่มันมันยิงกันเห็นไหมตรงนู้นก็มีตรงที่เอสน่ะ
ยิงมันทำไม มันขึ้นว่ามึงฆ่าเนี่ย
นอนขาด เอ้า บ้าไปแล้ว ผิดพลาดของเกม
อุ้ยตัวยิงมันไว้ทำไมเยอะจังของเขาเขาหาระเบิดก่อน
อะไรเขายังไม่ทำอะไรเลยไหนปืนเขายิงอยู่ไกลไปนะเขาจะไปยิงโดนได้ไง
ไม่ เขาอยากได้ อยากได้มันให้เขา
นี่นี่เนี่ยเห็นไหมอยู่ตรงถังอ่ะอยู่ตรงถังอ่ะอยู่ตรงถังอ่ะ
ฆ่าคนด้วยระเบิดฮะ ไม่เอา อีห่า นี่
<laughs> ตัวเขาเจอคนแล้ว
ฆ่าคนด้วยระเบิด
ฆ่าคนด้วยระเบิดฆ่าคนด้วยถังแดง ตัว
ไปเลย
ตัว ว้ายวีวีวี หนูโดนต้มนะ เจ้าหนูโดนต้มนะ understand
แตนบ้านมึง หาระเบิดอยู่ เจอละ
เขา
ได้ระเบิดแล้วโว้ย
อยู่ของเขาก็มีแต่เขาไม่ให้
ขอหน่อย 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 ขอระเบิดหน่อย เอามา
อยู่นี่ตัวมันอยู่นี่
เอามา จะฆ่ามัน อยากฆ่ามันคนเก่า ไหว
อ่าให้ระเบิดให้ระเบิดให้ระเบิดเอาไปไปไป
มันล้มแล้ว
เอาระเบิดไป
ตัวมันล้มแล้ว
เอาเหรอไม่รู้
โอ้ย
อ่ะ ไม่ก่อนก็ได้ เขาจะ support เองให้เองทำภารกิจอย่างรุ่ล่วง จริงๆนะ อ่ะพาไปทำภารกิจ ไปไหนอ่ะคุยกับเขาก่อน เขาคือแดดเร็วแต่วะ ไม่กินซูเปอร์เอามะลิดอย่างมา
เป็นบ้าเหรอ
หล่ออีกแล้วหล่ออีกแล้วเนี่ย บึ้งบึ้งบ่ใจดีแล้ว อีตัวอีนั่นอีนั่นอีตัวอีตัวอีนั่น
ที่แลนำมาหยัง
เอ้าเล่นบึ้งเนาะเองเฮ็ดภารกิจอีหยังเขาสิได้ซอยเหลือได้ ฮาดคนหลายแต่บ้านนี่บู๊ยคักขนาด
คักขนาดอิหยังเขาบ่ให้ เขาบ่ให้
ให้หยัง
ของเขามันให้เขาทำภารกิจ
ครับยังเขาบ่ได้เฮ็ดหยังล่ะ
ด้วยการฆ่าคนด้วยกระสุนเอ กระสุนแดง
บ่ได้บอกว่าสังหารบอกว่าฆ่า ฆ่าก็แปลว่าล้มและฆ่าได้ไงไม่ได้ยากอะไร
สังหาร ตัวอย่ารัดเขาเขาจะฆ่าคน
ครับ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  ไม่ลาดก็ไม่ลาดครับ
จะเดินตามมาทำไมไปเลยตัวชอบลัด
เอา ถ้าอีกตายแล้วใครจะชุบอ่ะ
ไม่ให้
เร็วเดี๋ยววะ
ตัวน่ะจะชอบ ตัวน่ะชอบ
เขาไม่ได้ชอบ
ชอบลาด
เขาไม่ได้ชอบ
ตัวชอบเขา
เขาไม่ได้
ชอบฆ่าน่ะ
ชอบเขาเหมือนมันจะบอกชอบเขา
ชอบชอบฆ่าน่ะ
เขาไม่ได้ชอบดูตัวข้างล่างตรงหินเห็นไหมข้างล่างข้างล่างตรงทิศ เอ ดับเบิลยู อ่ะ ยิงคนดีแต่วะ
อย่ากวน
อะไรไม่ทำอะไรเลย ใส่ลายป้ายสีนะ
อย่าทำ ตัว ตัว ตัว
เอาอย่างอีกห้องเขาดูเท่นเดี๋ยวนี้นะ
อย่าทำบอกว่าอย่าทำ
เขาทำอะไร
จะฆ่ามันเอง
โอเคโอเคได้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 
ตัวน่ะชอบวิ่งตาม
เขาไม่ได้ชอบ
ตัวชอบวิ่งตามแล้วก็มาฆ่าแล้วเขาก็ไม่ได้คิว
เขาไม่ได้ฆ่าเขาไม่ได้ชอบ
ตัวอย่ากวนนะ
ไม่ได้กวน เขาเห็นยังผิด ย่างตามซื้อกระผิดอย่างวะ เขาเข้าใจไว้รุ่นเลยอ่ะ
จะฆ่ามันด้วยระเบิด
ก็โยนใส่มันสี
ไม่เอา มันฆ่ากันตายแล้ว
ใช่มันฆ่ากันตายแล้วไม่เกี่ยวกับเขาเลยแม้แต่นิดเดียว
เขาจะเอาลูกซองยิงมัน
มีมีมีภารกิจเหรอ
มันให้ฆ่าคนด้วยลูกซองอะ
มันให้ฆ่าคนด้วยลูกสอง โอ้ตรงนั้นมีคน ปัง
อืม ตัวน่ะชอบยิงอ่ะ เขาไม่ให้ตัวยิง เขาบอกว่าห้ามยิง เขาให้ตัวมาเฉยๆ เขาไม่ได้ให้มายิงคน <laughs> โอ้ย
แล้วมีเขาไว้ทำไมอ่ะแม่เขายิงคนอ่ะ
มีว่ายืน ยืนเอามาแบบดึงบอท
เอ้าทำไมเขาต้องดึงบอลด้วยอ่ะ ไม่มีเขาไว้ทำไมอ่ะเขาก็อยากยิงคนเนาะ
มึงไปเฉยๆดิ
ยืนอยู่ตรงไหน ให้ไปยืนตรงไหนไม่รู้เลยไม่บอกอ่ะไม่บอกเนาะ
อย่าทำ อย่ากวน ตัวเอา อย่ากวนดิห่วย หยัง เขาจะฆ่าคนด้วยระเบิดก็ไม่ได้ฆ่า
ปะปะไปเล่นแรงปะไปเล่นแรงปะ
ไม่เล่นแรงอะไรของตัวเขาบอกว่าโหมดทั่วไป
<laughs> มันหมดบอทไม่หมดตัวไป
มันบอกว่าโหมดทั่วไป ห่วย
<laughs> เล่นแรงปะไปเล่นแรงปะ
ออกไปเลย
<laughs> เออชวนเขามาเล่นทำไมอ่ะ
ก็เอามาดึงบอทแน่
<laughs>
เขาจะทำภารกิจเนาะ
อ่ะเขายิงไม่ได้เหรอ
บอ
ยิงก็ได้ ไม่ยิงคนยิงบอทนะ
ไปเลย
โอเคไปก็ไป ไม่อยู่ก็ได้ ไล่เขาขนาดนี้ เขาจะ เขาจะทำอะไรดีนะ
มันหมดแล้ว คนหมดแล้วตัว ห่วย
อย่าร้องไห้ ไม่เอา อึบอึบไว้ ดี เย้ ดีค่ะคนเดียวคนหนึ่งแล้ว
ตัวตัวยิงต่อหน้าต่อตาเขาเลย ตัวอยู่เฉยๆดิไปอยู่เฉยๆ
โอเคโอเคอยู่เฉยๆก็ได้เขาอยู่เฉยๆก็ได้เขาอยู่เฉย
บอกว่าอยู่เฉยๆไม่ต้องยิง
ๆได้ได้
ตัวยิงมันหมดแล้ว
<laughs>
อืม
เหลือตัวนี้ เขายังไม่ได้ทำอะไรเลย อะไรวะ งงนะ โอ้ยา <laughs> เย้ชนะแล้ว ยูฮู เย้ ทำไม่ได้ไงวะเนี่ย
มึงดูมึงข่าสิ
คนไม่ เอ ดับเบิลยู
บ้านมึงบอกขายี่สิบสองผุน
ว้าว ทำไมเราโหดจังอะ ได้วะเนี่ย
แทุกคนได้ระเบิดกันยัง เอิญได้ระเบิดแล้ว แล้วก็อันนี้ skin ปืนอะ บัตรสุ่ม skin ปืนเอิญแลกไปสี่อันแล้ว เหลืออันนึง ตาล่าเอิญไม่เอา ตอนนี้เอา มันค้างเหรอ โอ้ มันค้างด้วยทุกคนดูดิ Why no มันค้าง โอเค ไปก่อนนะ จุกกู้ อาม่าก็มีช่องแล้วนะคะ พิมพ์เข้าไปว่าอาม่าเองฮับ แบบนี้นะคะ ช่องนี้นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย